ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในพื้นที่โครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกครับ นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี พร้อมหน่วยงานราชการและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธี จัดขึ้นโดยสำนักงานประมงจังหวัดอุตรดิตถ์ณบริเวณโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกตำบลผาจุกอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ด้วยวันที่ 3 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี กรมประมงจึงจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และถวายเป็นพระราชกุศล ตลอดจนให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป มีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเป็นการเพิ่มผลผลิตในแหล่งธรรมชาติ โดยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำณบริเวณโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก ตำบลผาจุก อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ค่ะ ก็ประกอบไปด้วยปลาตะเพียนขาวและปลานวลจันเทศจำนวนทั้งหมด 200,000 ตัวค่ะ